สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Nada จะมารีวิวปลอกคอแมวนะคะจะให้ทายว่าของใครนะคะ
ไหนอะ ไหนอะคะ ไม่เห็น
นี่ค่ะ ให้ทายว่าของใครค่ะ
อืม ณดาให้ทายว่าของใครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซื้อให้ใครนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าซื้อให้ใคร เลิกเรียนแล้วมาซื้อปลอกคอให้แมวเหรอ
ใช่
แมวใครนะ ถ่ายแล้วลูก
นี่นะคะ นี่ใครเอ่ย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ค่ะ รู้แล้วใช่ไหมว่าใคร เฟรนฟรายใช่ไหมคะ โอเคค่ะผมแกะก่อนนะคะ
มามานี่มาแม่แกะให้มา
หอมจังเลยอ่ะ
ต้องถอดอันเก่าก่อน
โอ้ยเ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 ฟรนฟรายนี่
เดี๋ยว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 
เฟรนฟรายเฟรนฟรายน้ำนะคะ
กดถ่ายยัง เสร็จแล้วครับ จบคลิปนี้เท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้